แล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ออไหมนะคะ ก็คือเราเพิ่งเลิกงานค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองเปิดดู ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 45 นะคะ เปิดรองานนะคะ ไม่รู้ว่างานจะเข้ากี่โมงนะเราก็จะไปกันเต็มยศแบบนี้เลยนะคะ ก็แอบตลกนิดหน่อย ระหว่างรอแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะทุกคน ถึงขั้นนอนรอออเดอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ อุ้ยได้แล้วทุกคนแตงแตงแตงนี่นะจ๊ะ โอ้โห ทุกคน จัดไป เราได้5จุดอีกแล้วทุกคน ต้องไปส่ง รับ2ส่ง3นะคะทุกคน เอาออเดอร์นะคะ ตอนนี้ออเดอร์แรกเลย นี่จะเรียบร้อยถึงแล้ว ไปดูออเดอร์กันก่อนนะคะต้องเป็น769นะคะทุกคน โอเค769เช็คนี่ถ่ายไปเลยเรียบร้อยนะคะเรื่องกะเพราตอนนี้เรากำลังไปเอาออเดอร์ที่2แล้วก็ที่3นะทุกคน โอเคค่ะ มันจะมีเลข9ใช่ไหมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ซอยเข้าไปอีก16จบแล้ว เรียบร้อยทุกคน กลับได้นะคะ บอกเลยว่าหนักหน่วงมาก ตอนนี้ก็ยังรองานอยู่นะทุกคน วิ่งวิ่งรองานกันนะคะ ใช้เวลาส่งค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่อ่ะทุกคน ถึงจะอยู่นานแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนไงทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ที่รู้ทางเท่าไหร่ ทำให้การส่งค่อนข้างที่จะล่าช้า ขอปรับอันนี้ดีๆก่อนนะคะ ไม่ถนัดเลยอ่ะ อย่างนี้โอเคกว่า ต้องปรับให้มันถนัดนะทุกคน มันจะได้ รอดูนะคะว่าจะได้งานหรือเปล่า ตอนนี้กำลังวิ่งหาอนะคะ เผื่อได้สักอก่อนกลับบ้านนะคะ คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะเอาแล้วค่ะ ถ้าไม่งั้นนี่คือดึกเกินแล้วอ่ะทุกคน ดึกเกินไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ได้งานแล้ว นี่ ได้อะไร โอเคนะคะ เดี๋ยวจบออนี้เราก็จะกลับแล้วนะทุกคน ถึงแล้วนะคะ เวียนแล้วกูไปจอดไหน อืม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแป๊บนึงนะคะ อ๋อพี่คะพี่เอาใส่ในกล่องให้หนูหน่อยได้ไหมคะอ๋อขอบคุณนะคะ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ อุ๊ย โอเคไปทุกคนไปส่งลูกค้ากัน โอ๊ย80 เมตรเบี่ยงขวา จ้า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  คือหอ เออว่ะ ฮัลโหลค่ะลูกค้าเออพอดีหนูหาตึกเพชรไม่เจอค่ะมันเป็นหอพักเหรอคะหรือว่า ชื่อหอพักอะไรเหรอคะลูกค้า อ๋อเหรอคะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็ ให้เอาไว้ตรงข้างหน้าที่เป็นล็อบบี้ใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือ คิดว่ากับข้าวลูกค้าน่าจะเละเทะนะคะขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ก็โทษตัวเองด้วยนะคะที่แบบไม่ค่อยรู้ทางแล้วตอนกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นด้วยอะทุกคน แบบแสดมาก โอเคเอาใหม่เอาใหม่นะคะจบแล้วค่ะเป็นสองงานที่นานมากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเออกับทุกคน ก็คือเราได้ทั้งหมด2งานนะทุกคน มันยิงให้แบบหลายจุดมาก แล้วก็2งานก็ได้เท่านี้นะคะ ที่เป็น5รายการเพราะว่ามันยิงทีเดียวหลายจุดนะทุกคน ก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันต่ออีกทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเราเติม ใครที่รู้สึกว่าเติมแก๊ปช้าใช่ไหม ทุกคนเติมแบบนี้ได้เลยนะ มันจะขึ้นตรงกระเป๋าไปเลยอะนะเรียบร้อย